ฟังนะ นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของจริง มันเป็นแค่การแข่งขันประลองดาบเท่านั้น จำไว้ว่าต้องหยุดมือให้ทันด้วยล่ะ ดาบยาวของพวกโจรสลัดที่เราเก็บมามีประโยชน์จริงๆ พูดถึงเรื่องนี้แล้ว เราไม่ได้วัดกันมานานแล้วนะ ฉันแน่ใจว่าครั้งนี้จะเอาชนะนายได้ เยอะ เฮ้อ ฮึ ฉันคิดมากไปหรือเปล่า ทำไมฉันรู้สึกว่ามันอันตรายเหมือนกันนะ ไม่ต้องห่วงหรอก พวกเขาแค่ทดสอบเฉยๆ บาดเจ็บมาก็ไม่เป็นไรนะ พวกเรามีชุดปฐมพยาบาลรออยู่แล้ว แค่นอนพักนิดหน่อยเท่านั้นละ ฉันไม่รู้ว่าคราวนี้นิกจะเอาชนะได้หรือเปล่า นั่นน่ะสิ ถ้านับดูจริงๆแล้วนี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะ ที่นิกกับกะตะประมือกัน พวกเขาแข็งแกร่งทั้งคู่เลย เอ๊ะ ถ้าเธอคิดว่าฉันใช้แค่ปืน เลยเลือกจะสู้ประชิดตัวกับฉัน งั้นเธอก็คิดผิดแล้วล่ะนิก ขอโทษด้วยนะ แต่ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นหรอก ฮึ เยอะ นิกเอาชนะได้จริงๆด้วย ไม่น่าเชื่อเลยว่าดาบยาวในมือของกะตะหักไปเลย อาวุธที่ท่านผู้ยิ่งใหญ่สร้างขึ้นนั้น แข็งแกร่งจริงๆ ถ้านายใช้หอกบางทีผลอาจจะต่างออกไป ฉันไม่ควรจะเลือกอาวุธที่สร้างความได้เปรียบหรอก เพราะในสนามรบจริงๆ เราก็ไม่รู้ว่าต้องเผชิญกับอะไร เป็นการดวลที่น่าตื่นเต้นมาก ท่านผู้ยิ่งใหญ่ พวกนายสองคนเอาอาวุธในมือมาให้ฉันดูหน่อยสิ มั่นใจได้เลยว่าอาวุธของพวกโจรสลัดนั้นทำจากเหล็กดิบ มันไม่มีความคงทน ไม่มีทางสู้อาวุธที่ทำจากเหล็กกล้าได้เลย แต่ครั้งนี้เป็นการวัดระหว่างดาบเท่านั้น ถ้าเจอกับอาวุธที่ใหญ่กว่านี้ เช่นขวาน บางทีผลอาจจะออกมาไม่ต่างกัน ตอนนี้นิกน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในเผ่าของเราเนอะ ไม่ใช่หรอก ท่านผู้ยิ่งใหญ่ต่างหากล่ะ คืนนั้นเขาฆ่าเสือเขี้ยวดาบได้ในพริบตาเดียวเลยนะ ฉันน่ะอยากที่จะเห็นท่านผู้ยิ่งใหญ่กับนิกดวลกันจังเลย บางทีก็น่าลองดูเหมือนกันนะ โอ้ วัดกันเลย วัดกันเลย วัดกันไปเลย ท่านผู้ยิ่งใหญ่ นี่ท่านพูดจริงเหรอครับ ก็นะ ฉันอยากจะลองดูเหมือนกัน ถ้าเป็นก่อนหน้านี้เราคงไม่กล้าดวลกับนิกหรอก เรารู้ขีดจำกัดของตัวเองดี แต่ตอนนี้มันต่างไปแล้วด้วย ปฏิกิริยาของแมว เรามั่นใจว่าจะสามารถหลบดาบของนิกได้เอาชนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือเราสงสัยว่าความสามารถนี้จะพาเราไปซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์ในการต่อสู้ไปได้ไกลแค่ไหน นิก เธอไม่ต้องออมมือนะ ทำให้เต็มที่เหมือนตอนที่สู้กับกะตะได้เลย ค่ะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ทุกคน เตรียมตัว ช่วยกันทำเวทีสำหรับการดวลได้เลย เออท่านผู้อาวุโส ไม่ต้องทำให้เป็นเรื่องยุ่งยากหรอกครับ แค่พื้นที่เปล่าๆก็พอแล้วล่ะ ไม่ต้องส่งเสียงดังหรอก แค่ฟังที่ท่านผู้ยิ่งใหญ่พูดก็พอแล้วนะ ยังไงก็เถอะ เธอไปนั่งพักเพื่อให้แรงฟื้นกลับมาก่อนก็แล้วกัน โอเคค่ะ การยืนอยู่ในลานต่อสู้ช่างแตกต่างกับตอนที่อยู่เป็นคนดูอย่างสิ้นเชิง พอนิกเข้ามายืนในลานประลองและจับดาบขึ้นมา บรรยากาศความกดดันก็เพิ่มขึ้นทันที บางทีเราอาจจะไม่ควรขอเธอทดสอบฝีมือเลยก็ได้ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ฉันพร้อมแล้วค่ะ ถ้างั้นก็เข้ามาได้เลย ยะ เออตอนที่ดูนิกสู้ก่อนหน้านี้ก็คิดว่าเธอเร็วแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าจะเร็วขนาดนี้ เธอไม่ได้ออมมือเลยสักนิดเดียว ตอนแรกเราคิดว่าจะยังไม่ใช้ความสามารถเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเองดูก่อน แต่ดูเหมือนว่าถ้าเราทำแบบนั้นคงได้ตายแน่ๆฮึบว้าวเร็วเหลือเกิน ดูสิ นี่แหละคือความสามารถที่แท้จริงของท่านผู้ยิ่งใหญ่ละยะเออนี่ถ้าเราไม่สู้ก็คงไม่รู้เลยนะ ในเชิงของพลัง ถ้านิกโตเป็นผู้ใหญ่เทียบกับเราแล้ว คงเป็นเหมือนทารกเลย เราเทียบอะไรกับเธอไม่ได้เลยสักนิด ถ้าเราไม่มีปฏิกิริยาของแมวเราก็คงตายไปหลายรอบแล้ว นิกไม่มีความปราณีเลยสักนิด นี่เธอเจตนาฆ่าเพื่อน เออ ไม่สิ เธอคิดจะฆ่าผู้ช่วยเหลือของเราเหรอ กะตะ นายเห็นไหม ความเร็วของท่านผู้ยิ่งใหญ่น่ะ ราวกับผีเนี่ย ขนาดนิกยังตามไม่ทันเลย ดูเหมือนว่าท่านผู้ยิ่งใหญ่อย่าตั้งใจออมมือให้นิกนะ ถ้าเขาใช้ความเร็วระดับนั้นไปตลอด นิกไม่มีทางสู้เขาได้เลย เอาหน่อยเถอะหน้านิก อย่าให้ท่านผู้ยิ่งใหญ่ดูถูกเผ่าลาด้าของพวกเราได้ เออ หยุดเชียร์ได้แล้วนะ ว้าว ดูเหมือนว่าซินเทียนจะเก่งไม่เบาเลยนะ อย่าเท่มากไปกว่านี้เลยนะ วีรบุรุษของฉัน สู้ๆนะจ๊ะนิก เมื่อกี้เราต้องลำบากจากการขาดพื้นฐานการฟันดาบ ดาบของนิกฟันเข้ามาเร็วจนเราไม่สามารถตั้งสมาธิที่ดาบของตัวเองได้เลย ถ้าเราจะเพิ่มแรงในการฟัน เราต้องมีสมาธิที่จะทุ่มแรงทั้งตัวลงไปในการฟันดาบ ไม่อย่างนั้นนิกก็จะปัดป้องดาบของเราออกไปเรื่อยๆ แต่การจะไปให้ถึงระดับนั้นให้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่อย่างนั้นพวกนักดาบก็คงไม่ฝึกเก่งดาบพันครั้งต่อวันหรอก ชิงโจมตีก่อน ความเร็วของชีต้า เอ๊ะ เร็วเหลือเกิน เออ โถ่เว้ย เห็นไหมล่ะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ออมมือไว้ นักรบที่มีประสบการณ์การต่อสู้เท่านั้นที่สามารถกดดันโจมตีด้วยการหลบการโจมตีไปด้านข้างได้ชัยชนะถูกกำหนดไว้แล้ว เขาแค่ยังไม่เอาจริงเท่านั้นแหละ อืม ท่านผู้ยิ่งใหญ่ตั้งใจออมมือไว้จริงๆด้วย นี่พวกนายสองคนช่วยหยุดวิเคราะห์สักทีเถอะ นี่มันการประลองนะ ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆ ฉันละสายตาไปจากพวกเขาทั้งคู่ไม่ได้เลย ปฏิกิริยาแมว ความเร็วของชีต้า ฮะ นิก นิกเป็นฝ่ายแพ้ ช่างเป็นการประลองที่ยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้ ท่านผู้ยิ่งใหญ่แข็งแกร่งเหลือเกิน เออ ก็แค่ฟลุกนะครับ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าท่านผู้ยิ่งใหญ่น่ะ แข็งแกร่งที่สุด ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ท่านวางแผนจะแต่งงานกับนิกตอนไหนเหรอครับ เออ อะไรนะ ว้าว อะ นิกเหรอ แต่งงานเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ การเลือกวันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ เอาละ เตรียมการแต่งงานให้ท่านผู้ยิ่งใหญ่กันเถอะ สองคนนี้คุยกันด้วยภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนะครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผมต้องแต่งงานกับนิกด้วยล่ะ เออ นี่ท่านไม่รู้เหรอครับ เผ่าลาด้าของพวกเรา หากผู้ชายท้าประลองกับผู้หญิงนั่นก็คือการขอแต่งงาน ถ้าคุณชนะได้นั้นก็หมายความว่าคำขอนั้นสำเร็จ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับความรู้สึกของนิกนะครับ มิน่าท่าทางของนิกดูแปลกไปเพราะเรื่องนี้นี่เอง เออ ไม่ไม่ไม่หรอกครับ ทุกคนในเผ่าลาด้าหวังจะได้สามีที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองทั้งนั้น ยิ่งกว่านั้นคนของเผ่าลาด้าต่างภูมิใจที่ได้รับใช้ท่านผู้ยิ่งใหญ่ในฐานะตัวแทนและท่านก็ถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับเทพเจ้าเลย ไม่นะ เดี๋ยวก่อน ผมว่าข้อเสนอนี้มันพอที่จะเปลี่ยนแปลงได้ไหม อะไรกัน ท่านผู้ยิ่งใหญ่กับหัวหน้าเผ่าคุยเรื่องอะไรกันนะ จากที่ท่านผู้อาวุโสบอกนั่นเป็นภาษาที่สามารถสื่อสารกับเทพเจ้าได้ ไม่เข้าใจ เข้าใจ นี่ท่านผู้ยิ่งใหญ่คิดว่านิกไม่น่ารักพออย่างนั้นเหรอครับ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องความน่ารักสักหน่อย แค่สองคนก็จะตีกันตายอยู่แล้ว นี่ถ้าเพิ่มมาอีกคนไม่แย่หนักกว่านี้เหรอ นิกเข้าใจค่ะ ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นภรรยาของท่านผู้ยิ่งใหญ่ นิกจะออกไปจากเผ่าสักพักค่ะ จะทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะ เมื่อกี้ท่านผู้ยิ่งใหญ่เพิ่ง ท่านพ่อไม่จำเป็นต้องพูดอะไรแล้วล่ะค่ะ แม้ว่านิกจะไม่เข้าใจภาษาที่ท่านพูดกัน แต่แค่ดูจากสีหน้าของท่านผู้ยิ่งใหญ่แล้ว นิกเองก็เข้าใจสิ่งที่เขาคิด ออกจากเผ่าเหรอ นิกจะออกจากเผ่า นี่ท่านผู้ยิ่งใหญ่ทอดทิ้งนิกเหรอ แต่ไม่ว่าท่านผู้ยิ่งใหญ่จะพึ่งท้านิกประลอง เราจะทำยังไงดี กฎอะไรกันเนี่ย คนที่ถูกท่านผู้ยิ่งใหญ่ทอดทิ้งจะอยู่ในเผ่าต่อไปไม่ได้ ไม่อย่างนั้นจะเกิดหายนะขึ้น ในตอนนี้ท่านผู้ยิ่งใหญ่ชนะแล้ว นิกก็ต้องกลายเป็นคู่ของเขา แต่ตอนนี้ท่านผู้ยิ่งใหญ่ไม่ต้องการแต่งงานเท่ากับว่านิกถูกทอดทิ้ง และเท่ากับว่านิกต้องถูกทอดทิ้งโดยพระเจ้าด้วย นั่นนั่นมัน ไม่ต้องห่วงนะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้พูดว่านิกไม่มีคุณสมบัติ เพียงแต่ว่าการจะคงความสามารถในการติดต่อกับเทพเจ้าไว้ ตัวแทนจะต้องไม่แต่งงานเป็นเวลาอย่างน้อยสามปี ฮะ เป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ ดังนั้น นับจากต้นปีเป็นต้นมา เขายังเหลือเวลาอีกสองปีที่ยังแต่งงานไม่ได้ เอาเลย พูดต่อไปสิ ดังนั้นก่อนที่นิกจะกลายเป็นภรรยาของท่านผู้ยิ่งใหญ่ เขาจะต้องแต่งงานกับเอลินก่อน จากนั้นก็เป็นคิวของฉัน ท่านผู้ยิ่งใหญ่เป็นกังวลว่าจะต้องให้นิกรอนานเกินไปนะ่ะอะจริงเหรอคะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้ปฏิเสธนิกเหรอแน่นอนสิจ๊ะ นิกน่ะน่ารักจะตายไปรู้ไหม เขาจะปฏิเสธเธอได้ยังไงกันล่ะ เฮ้ย แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ ใช่ไหมล่ะท่านผู้ยิ่งใหญ่ เออ เรื่องนี้ ใช่ใช่ มันเป็นแบบนั้นแหละ ในตอนนี้เราก็คงทำได้แค่ตามน้ำไปก่อน เอาไว้ในอนาคตค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกัน เป็นไง มีความสุขหรือยัง ฉันขอรางวัลหน่อยสิ อย่า อย่านะ ฉันยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ฉันไปวาดผังของแคมป์ต่อก่อนนะ นี่ เดี๋ยวก่อนสิ รีบหนีให้ไวเลย เรารับมือกับเจสสิก้าไม่ไหวจริงๆ อีกอย่างนะ นี่ควรจะย้ายไปอยู่ในถ้ำกับพวกเราไหม ไม่มีทาง วันต่อมาอารักษ์ได้ทำอาวุธให้กับทุกคน นอกจากสองทีมที่ทำหน้าที่ก่อสร้างและหาอาหารแล้ว เอลินยังจัดตั้งทีมที่สามเพื่อเย็บเสื้อกันหนาวอีกด้วย ไม่กี่วันต่อมา โอ้ หิมะตกลงแล้วเหรอ เราอยากเห็นมันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ไม่นึกเลยว่าจะได้มาเห็นครั้งแรกที่เกาะร้างแบบนี้ พอนึกถึงก็จำได้เลยว่าเล่าจางเพื่อนที่เป็นรูมเมทตอนเรียนมหาลัย ตอนนั้นเขาชอบบอกฉันว่าเขาจะกลับบ้านไปต่อสู้กับชู่เลี่ยวหัว จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเลี่ยวหัวคนนั้นคือใคร ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ตื่นแล้วเหรอคะ อืม เธอก็ตื่นเช้าเหมือนกันนะ นิก หิมะตกแล้วนะคะ ใช่ สวยมากเลยใช่ไหมล่ะ นิกไม่ชอบหิมะ หลังจากพวกสัตว์หลบไปจำศีล มันทำให้พวกเราหาอาหารยากขึ้นไปอีก มันก็จริงหรอกนะ แต่ตอนนี้พวกเราเตรียมอาหารไว้เพียงพอแล้วล่ะ แถมยังมีผ้าคลุมกันหนาวที่เย็บเตรียมไว้ด้วย ต้องขอบคุณท่านจริงๆนะ โอ้ พวกเธอสองคน มาจูจีกันแต่เช้าเลยนะ ไม่กลัวใครได้ยินเข้าเหรอจ๊ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ พวกเราไม่ได้ พี่เจสสิก้าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อ๋อ <laughs> แค่ล้อเล่นนะ ดูหน้าเธอสินิก แดงไปหมดแล้ว หิมะตกแล้ว หิมะตกแล้ว ปั้นตุ๊กตาหิมะกันเถอะ มีเด็กบางคนป่วยเป็นไข้หวัด แต่ทุกคนก็ยังพยายามทำหน้าที่กันให้ดี ดูเหมือนแบบนี้มันจะไม่ได้ผลนะ เออ เย็นเจี๊ยบเลย มันเก็บอุณหภูมิดีเหลือเกิน แต่ก่อนที่เราจะออกแบบปืนคาบชุด เราต้องทำแบบเครื่องกลึงให้เสร็จก่อน ไม่ว่าอาวุธของพวกเราจะได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น และมีคุณภาพดีกว่าพวกโจรไวกิ้ง แต่ฝั่งนั้นก็ยังมีคนเยอะกว่าเราอยู่ดี เรามีแต่ต้องสร้างปืนคาบชุดให้ได้เพื่อเสริมพลังการต่อสู้ ปืนคาบชุดเป็นเหมือนต้นแบบของอาวุธสมัยใหม่ แม้ว่าในด้านความรุนแรงจะเทียบกับธนูไม่ได้ แต่ด้วยความเร็วของกระสุนทำให้มันยากที่จะหลบเลี่ยงอีกอย่าง มันสร้างได้ไม่ยากและวิธีการก็ใช้ได้ด้วย หากเตรียมปืนและจำนวนกระสุนให้พร้อม ใช้ต่อเนื่องในระยะเวลาสั้นๆ พลังทำลายของมันก็จะเพียงพอที่จะสร้างโอกาสให้พวกเราชนะได้ อย่างไรก็ตาม ปืนคาบชุดตัวต้นแบบนั้นต้องมีลำกล้องที่เรียบและตรง ไม่อย่างนั้นหากมันเกิดขัดลำกล้องขึ้นมา อาจจะระเบิดจนเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นแล้วมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะอาศัยฝีมือในการทำอย่างเดียว แต่จำเป็นต้องมีขั้นตอนการกลึงด้วย แต่มันก็ยังยากอยู่นะ พิมพ์เขียวของเครื่องกลึงที่เราได้มาจากสารานุกรมงานฝีมือนั้น มีบางส่วนที่ไม่สามารถทำได้ ในสภาพปัจจุบัน ดังนั้นเราต้องหาทางปรับจากแบบโดยการใช้วิธีอื่นผสมเข้าไป แต่วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า ฮะ หิมะตกหนักขนาดนี้เลยเหรอ ภูเขารอบๆมหาวิทยาลัยกวงเฉิงของพวกเรานั้น มีลักษณะเป็นช่องแคบ จึงทำให้ลมที่พัดผ่านรุนแรง กลายเป็นสายลมปีศาจได้ ผู้คนเชื่อว่าปีศาจสายลมจงใจเป่ามันใส่คนโง่เขลา ดังนั้นใครที่รู้สึกหนาวเย็นมาก ก็อย่าพูดคำหยาบ แต่ให้พูดว่าลมปีศาจพัดแรงจังเลยนะก็พอ นี่มันพัดใส่คนโง่จริงๆด้วยนะ พายุหิมะ พัดลมแรงมากเกินไป ห้องครัวห่างจากถ้ำไปประมาณครึ่งนาที กว่าจะเดินมาก็ถูกหิมะคลุมตัวไปหมดเลย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ซินเทียนปิดประตูเร็วเข้า เล็กหน้า ปล่อยมันไปเถอะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่เธอผิงไฟกันอยู่เหรอ ก็มันหนาวมากทุกคนก็เลย ต้องมาผิงไฟกันในนี้น่ะ ซินเทียนฉันอยากกอดนายจังเลย ไม่คิดเลยว่าอากาศหนาวขนาดนี้ ทั้งที่ยังไม่เข้าหน้าหนาวเต็มตัวเดือนธันวาคม มันจะคงจะแย่กว่านี้อีก ดูเหมือนว่าพวกเราจะต้องทำถ่านกันแล้วล่ะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ครับ ถ่านคืออะไรเหรอครับ ถ้ามีสิ่งนี้ก็จะไม่ทำให้เกิดควันเหรอ อืม ใช่แล้วล่ะ ถ่านทำมาจากไม้แห้ง เมื่อเทียบกับไม้ที่เราตัดมาจากป่าแล้ว ถ่านจะให้ความร้อนสูงกว่า อีกทั้งเวลามันเผาไหม้จะเกิดควันน้อยกว่าด้วยนะ ว้าว เยี่ยมไปเลยครับ พวกเราจะได้ไม่ต้องนั่งทนดมควันอยู่ในบ้านแล้ว สมกับเป็นท่านผู้ยิ่งใหญ่จริงๆ อากาศหนาวมาก ฉันไม่รู้ว่าพวกสัตว์จะเป็นยังไงบ้าง พวกเราไปดูพวกมันกันหน่อยดีกว่า โอเคจ้ะ ดูเหมือนว่าเอื้อมไปกำลังจะเข้าสู่ช่วงจำศีล แพนด้าเป็นสัตว์เลือดอุ่น โดยปกติแล้วพวกมันจะไม่จำศีล แต่ว่าไงหมีชนิดอื่นๆกับแพนด้าจะมีสายพันธุ์ใกล้เคียงกัน แต่ก็ยังถือว่าเป็นคนละสปีชีส์ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจหากพฤติกรรมจะแตกต่างกัน เมื่อเทียบกับพวกมันแล้ว เราน่าจะห่วงตัวเองมากกว่านะ อึ้มไปกับนกอินทรีทะเลทรายน่าจะอาศัยอยู่บนเกาะร้างมาหลายปี สำหรับพวกมันแล้วหน้าหนาวก็คงเป็นแค่ช่วงที่อุณหภูมิเกิดการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น มันคงจะพูดแบบนั้นล่ะ เช้าวันต่อมา มาเลยทุกคน แบ่งกันเป็นสองกลุ่มเนอะ กลุ่มแรกรับผิดชอบเรื่องทำถ่าน ส่วนอีกกลุ่มรับผิดชอบตัดไม้เป็นสองท่อน เอาละเกือบเสร็จแล้ว ทุกคนผ่าฟืนแล้วเอาใส่ในเตาเผาจากนั้นก็จุดไฟได้เลย ความร้อนใกล้จะได้ที่แล้ว ปิดฝาเตาได้เลย ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าเราปิดฝาแล้วปล่อยให้มันไหม้อยู่ในนั้น ไม้จะกลายเป็นเถ้าถ่านอย่างที่ท่านว่าเหรอคะ ใช่แล้ว เวลาที่ใช้จะต่างกัน ขึ้นอยู่กับความชื้นที่อยู่ในเนื้อไม้ด้วยนะ ไม้ในแคมป์ของเราแห้งมานานแล้ว ดังนั้นพรุ่งนี้ก็น่าจะกลายเป็นถ่านแล้วล่ะ อาลักไปกับฉันหน่อย ฉันจะให้ดูว่าพวกเราจะทำอะไรต่อไป นาย นายจะทำปืนเหรอ ปืนคืออะไรกัน เหมือนที่กระตะใช้หรือเปล่า <laughs> นี่ไม่เหมือนปืนอื่นๆหรอกนะ สิ่งที่เราจะทำเรียกว่าปืนคาบชุด มันแข็งแกร่งกว่าธนูถึงสิบเท่าเลยนะ่ะ แข็งแกร่งกว่าธนูสิบเท่า นี่คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านผู้ยิ่งใหญ่พูดถึงเหรอคะ ดูเหมือนว่าโครงสร้างของมันจะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะ ทำไมฉันมองไม่ออกว่าจะทำมันอันตรายได้ยังไง อ๋อ มันยังคงขาดสองสิ่งนั้นก็คือกระสุนและดินปืน กระสุนและดินปืนเหรอคะ เธอรู้จักหรือเปล่า เออเรื่องนั้นไม่รู้หรอกค่ะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ต้องการให้ฉันทำสิ่งที่เรียกว่าปืนคาบชุดเหรอ ใช่แล้ว แต่ก่อนที่เราจะทำลำกล้องที่เรียบและตรงได้ เราต้องทำเครื่องกลึงซะก่อน พระเจ้าช่วย นี่เรากำลังจะย่นเวลาหนึ่งพันปีภายในอึดใจเดียว เรากำลังเข้าสู่ยุคเครื่องจักรไอน้ำ นี่ ในเมื่อเรามีเหล็กแล้วแน่นอนว่าเราสามารถกำลังปรับปรุงหลายสิ่งหลายอย่างขนาดใหญ่ แม้ว่าพลังไอน้ำจะใช้ได้ ต่อเมื่อสร้างใบพัดไอน้ำ แต่นั่นก็ยังไกลจากการกระทำเครื่องจักรไอน้ำนะ เครื่องกลึงนั้นต้องใช้ชิ้นส่วนที่ทำอย่างประณีตหลายชิ้น งานของอาลักษ์ต้องยุ่งยากมากแน่ๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราหาคนที่มีฝีมือมาช่วยจะดีกว่านะ โอเค คนคนนั้นก็คือเธอนั่นแหละ งานออกแบบของมันดูซับซ้อนเกินไปนะคะ มีหลายส่วนที่ฉันยังไม่เข้าใจด้วยน่าทึ่งจริงๆ ท่านผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย สมกับเป็นพระเจ้าด้านงานช้างจริงๆเลยค่ะ ไม่ขนาดนั้นหรอกนะอาลัก เธอเข้าใจทั้งหมดไหม ไม่ค่ะ ฉันคงต้องศึกษามันอีกเยอะเลยล่ะ ไม่เป็นไรหรอก เธอเก็บแบบไว้ดูแล้วค่อยๆศึกษาไปแล้วกันนะ จนกว่าจะเข้าใจทุกส่วน ไม่มีปัญหาค่ะ เชื่อมือฉันได้เลย เช้าวันที่สาม น่าจะเกือบเสร็จแล้วนะ เปิดเตาได้เลย โอ้โห อุณหภูมิข้างในสูงมาก ทุกคนต้องรอสักครู่นะถึงจะเข้าไปได้ สิบนาทีต่อมา ดูสิทุกคน ถ่านอบสดๆใหม่ๆอยู่ที่นี่แล้ว นี่คือถ่าน ดูเหมือนไม้ที่ยังเผาไม่หมดเลยนะคะ ไม่เหมือนกันหรอก ผิวมันดูเรียบกว่ามากเลย แข็งมากเลยด้วย นายลองจุดดูก็ได้นะ แต่ต้องจำไว้ว่า ถ่านต้องจุดด้วยไม้นะ พอเผาไหม้กลายเป็นสีแดง มันจะเผาไหม้ไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ แม้ว่าจะไม่มีเปลวไฟก็ตาม ว้าว อุ่นจังเลย แถมแทบจะไม่มีควันเลยด้วย แบบนี้เราก็สามารถจุดในบ้านได้อย่างสบายใจแล้ว ยังไงก็เถอะ ทุกคนจำไว้นะ ว่าถ้าจุดถ่านในบ้านยังไงก็ควรแง้มประตูหรือหน้าต่างไว้ด้วย ครับผม พวกเขาไม่เข้าใจเรื่องคาร์บอนมอนอกไซด์ดังนั้น เราต้องให้เขาใส่ใจเรื่องนี้แทน การทำถ่านได้สำเร็จ ทำให้ผู้คนมีความสุข ทุกคนช่วยกันย้ายถ่านไปเก็บในโกดัง และพร้อมทำถ่านชุดต่อไป ห้องทำงานฝีมือ สองคนนี้จริงจังกับงานมาก เราอย่าไปรบกวนพวกเธอจะดีกว่า เอาละ เราเองก็ไม่ว่างเหมือนกัน กะตะ เล็กนา อารูบ้า พวกนายสามคนมานี่หน่อยสิ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ต้องการให้พวกเราทำอะไรเหรอครับ เอาละ มาทำลูกปัดกันเถอะ เฮ้อ เช้านี้ช่างวุ่นวายเหลือเกิน ท่านผู้ยิ่งใหญ่ พวกเรากำลังจะทำอะไรเหรอครับ เดี๋ยวพวกนายก็รู้เองนั่นแหละ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ท่านผู้ยิ่งใหญ่ นี่มันคืออะไรเหรอครับ อ๋อ เรากะว่าจะทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์และไม่อยากอธิบายให้กับพวกเขา แต่ตอนนี้ท่าทางเราจะโดนถามไม่หยุดแน่ๆ ลูกกระสุนของปืนคาบชุดเหรอ พลังทำลายล้างมากกว่าธนูสิบเท่า สิ่งนี้ทรงพลังขนาดนั้นจริงๆเหรอครับ แน่นอน อาจจะมากกว่านั้นด้วยนะ เยี่ยมไปเลย ด้วยปืนพวกนี้ เราจะสามารถฆ่าโจรสลัดเพื่อล้างแค้นให้กับคนของเราได้ น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ เรามาทำกันต่อเถอะนะ เอาล่ะ ได้เยอะกว่าที่เราคาดคิดไว้ แม้ว่าลูกเหล็กจะมีขนาดที่ต่างกันไปบ้าง แต่ก็ยังมีมากพอที่จะใช้ได้ พวกมันต้องกลมและเรียบกว่านี้ ทุกคนทำได้ดีมาก พวกเราทำได้มากกว่าที่คิดซะอีก เยี่ยมมากเลย ทุกคน เอาเครื่องมือของท่านผู้ยิ่งใหญ่เข้าไปเลย ระวังอย่าให้กระแทกด้วยล่ะ เอาละ ผ่านมาหลายวันในที่สุด ห้องทดลองก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ถ้าไม่พูดถึงพื้นหลังของห้อง มันก็ถือว่าดูดีมากเลย ท่านผู้ยิ่งใหญ่ งานสร้างแคมป์เสร็จแล้วต่อไปพวกเราจะทำอะไรดีล่ะครับ เออ เรื่องนั้นน่ะ ทุกคนพักผ่อนกันสักสองสามวันก็แล้วกันนะ จะเดินเล่นชมวิวหรือทำอะไรก็ได้ ตั้งแต่เดินทางมาถึงนี่ ทุกคนก็ทำงานจนหัวหมุนเพื่อหาอาหารและสร้างอาคารโดยแทบจะไม่ได้พัก ตอนนี้ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยแล้ว พอไม่มีอะไรทำ พวกเขาก็คงจะสับสนนิดหน่อย พักผ่อนเดินเล่นนอนเหรอ ท่านหมายความว่าเราไม่ต้องทำงานแล้ว พวกเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องการอย่างนั้นเหรอ อืม ใช่แล้วละ ว้าว เยี่ยมไปเลย ฉันอยากไปเดินเล่นรอบๆนี้มานานแล้วล่ะ ฉันเองก็เหมือนกัน ฉันไปด้วย ขอฉันไปด้วยนะ ฉันน่ะอยากจะนอนยาวๆทั้งวันทั้งคืนไปเลย ฉันอยากใช้ดวงตาพระเจ้าเพื่อดูดาวบนท้องฟ้า จากอัตราเร็วในการทำงานของเอลินและอาลัก มันน่าจะใช้เวลาอีกสามวันถึงจะทำแม่พิมพ์ของเครื่องกลึงได้สำเร็จ ในระหว่างนั้นทุกคนควรจะได้พักร้อนกันหน่อย เพื่อปรับสภาพร่างกายให้พร้อมที่สุดก่อนที่จะการต่อสู้จะมาถึง เสียงอะไรนะ มันเป็นเสียงของหมาป่าหอน ฟังจากเสียงแล้วมันน่าจะมีมากกว่ายี่สิบตัวเลยละ อยู่ไม่ไกลจากแคมป์เราซะด้วย ฉันจะออกไปดูซะหน่อย ท่านผู้ยิ่งใหญ่ ฝูงอสูรหน้าหนาวมาถึงแล้ว ฟังจากเสียงแล้วพวกมันน่าจะอยู่ใกล้ๆที่นี่มากเลย ถ้ามีท่านผู้ยิ่งใหญ่อยู่ที่นี่ด้วย พวกเราคงจะไม่ต้องกลัวอะไรหรอก ฝูงอสูรหน้าหนาวคืออะไรกัน พวกนายเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนไหม ใช่ค่ะ หน้าหนาวที่แล้ว อสูรพวกนี้เสี่ยงชีวิตเข้ามาในเผ่าของเรา เพื่อขโมยอาหารไป แต่ตอนนั้น พวกมันมีกันแค่สามตัวเราก็เลยรับมือได้ พูดถึงเรื่องนี้ทีไร หน้าหนาวปีนี้ หนาวกว่าปีก่อนนะ บางทีอากาศที่หนาวเย็น อาจจะทำให้พวกหมาป่าไม่มีอาหารกิน พวกมันคงหิวก็เลยคิดที่จะโจมตีแคมป์ของพวกเรา ถ้าเป็นอย่างที่เจสสิก้าว่าไว้ มันน่าจะเป็นหายนะเลยนะ นอกจากพวกนักสู้แล้ว คนอื่นๆเป็นผู้หญิงคนแก่และเด็ก ถ้าหมาป่าโจมตีเข้ามาอาจจะเกิดอันตรายได้ จะนั่งรอความตายแบบนี้ไม่ได้ นิกกะตะ พวกนายตามฉันมา ไม่ว่ายังไงเราจะปล่อยให้พวกหมาป่ามาถึงแคมป์เราไม่ได้เด็ดขาด ท่านหัวหน้าเผ่า ผมฝากที่นี่ด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ซินเทียนระวังตัวด้วยล่ะ กะตะกับนิกมีความสามารถในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ในขณะที่เรกนาและโปคูมาก็มีประสบการณ์ในการต่อสู้ด้วยเช่นกัน พวกเขามีอาวุธที่ทำจากเหล็ก พวกเราต้องสู้กับหมาป่าได้แน่ๆ ทุกคนอยู่ใกล้กันไว้นะ เออ เออ